Monster Master สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Monster Master by Peat กันอีกแล้วนะ วันนี้มาแกะ Keeppley นะ มันเป็นเหมือนเลโก้ อันนี้พอดีว่าทางตัวเพจของ Nichiworld นี่บริษัทนี้ส่งมาให้ลองแกะดูว่าเป็นไงนะครับ Nichiworld ใครอยากได้ตัวไหนก็ไปตามได้นะ มันมีเยอะกว่านี้เยอะมากๆเลย มีปิกาจูที่เป็นคอสแก๊งตัวร้ายด้วยผมมีอีกหลายลายมากๆเลย เป็นงานจีนที่ถูกลิขสิทธิ์นะจากโปเกมอนคอมพานีด้วยมีสติ๊กเกอร์คืออันนี้เลย Keeppley นะครับจะเป็น PLEY นะ ไม่ใช่ AY แต่วันนี้จะมาแกะ Mewtwo ดู เพราะอีก2ตัวอาจจะยังไม่ไหว มัน part มันเยอะ ลองมาเล่นกันดูก่อน โอเค คู่มือดูดีนะ นี่เป็นคู่มือการต่อนะครับ โอ้โหไปต่อไปนี้จะต่อยาวแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกที ในที่สุดก็สำเร็จนะครับกับ Mewtwo Keeppley นะ ที่ Nichiworld ส่งมาให้เป็นแท่นวางอย่างนี้ แท่นวางก็มี detail นะ แล้วก็มีแบบเขียนว่า Mewtwo เป็นสัญลักษณ์แบบพลังจิตด้วย ส่วนพวกตัว Mewtwo เนี่ยข้อต่อมันขยับได้หมดเลยเห็นปะ เนี่ยนิ้วนี่ก็ขยับได้แต่เราชอบท่าทางแบบนี้ที่เอามือชี้อย่างนี้ขาดัดได้หมด หางก็ดัดได้นะ นี่ วางแบบนี้ต้องให้มันล็อกๆนิดนึงโอเค นี่ครับ นี่มีท่อนี้ด้วยที่ถามว่ามันต่อยากไหมก็ต่อยากแหละเพราะมันเป็นข้อต่อที่เป็นจุดขยับเด็กอาจจะต่อนานนิดนึงแต่ว่าสนุกดีชอบนะ detail โอเคเลย แล้วหัวก็ได้มาแบบเป๊ะๆสำหรับใครที่สนใจนะ ก็ไปดูในเพจของ Nichiworld ได้เลยครับ นี่ก็มีสินค้าลดราคาสำหรับแบบปีใหม่ด้วยไอ้พวกนี้ก็ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ก็ใช้ได้นะ ราคาก็ไม่แรงเลยได้ลิขสิทธิ์มาด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Monster Master ไว้ด้วยนะครับ ไว้จะมีอะไรมารีวิวกันต่อไปบ๊ายบาย